พี่ครับผมต้องมี special เท่าไหร่ผมถึงจะอีโจ๊กทีเดียวตายอ่ะพี่ผมต้องทำ cri damage เท่าไหร่อ่ะพี่สวัสดีครับเรื่องมันเกิดจากความใคร่รู้ของไอ้สุนะครับว่าการที่เราจะอีโจ๊กตายได้ภายในทีเดียวเนี่ย มันต้องมี special มี cri damage มีที่อะไรเท่าไหร่วะของตัวผมเองอ่ะปกติอีโจ๊กทีเดียวตายอยู่แล้วครับแต่ผมอยากรู้เผื่อเพื่อนๆทุกคนว่าแล้วถ้าคนที่ไม่ได้มีของเท่าผมอ่ะเขาต้องทำเพิ่มไปประมาณไหนถึงจะอีโจ๊กทีเดียวตายได้นะเอาเป็นว่าเอาคลิปนี้เป็นบรรทัดฐานแล้วก็ถือว่าดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับว่าเราทำยังไงถึงจะได้อีโจ๊กหนึ่งทีตายนะครับ ZGOTH เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนรับรองโคตรเด็ด ZGOTH เขามีบริการเติมออนไลน์แบบมีเว็บ ZGOTH ถ้ามึงอยากจะเติมตอนตี 2ตี 3ตี 4มึงก็เติมได้เพราะเขาเป็นระบบอัตโนมัติไงล่ะพวก ผมลงทุนนั่งทดลองทั้งคืนในการลงดันลดของนี่หน่อยตั้งของนี่นิดนึงใส่อันนี้ e บวก8ถอดอันนู้นให้ประมาณนี้ดูซิว่าแบบนี้โจ๊กตายหรือยังประมาณนี้โจ๊กตายไปแล้วใช่ไหมอย่างนี้แสดงว่าต้องลดลงมาประมาณนี้ถ้าประมาณนี้โจ๊กตายไหมผมนั่งคำนวณแบบเสร็จสับจนแบบอ๋อกาดซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าการอีโจ๊กทีเดียวตายเนี่ยไม่ใช่ว่าเราปกติเราไป3แล้วเราอีโจ๊กทีเดียวตายแล้วไป4แม่งจะโจ๊กตายเหมือนกันทีเดียวนะเผื่อคนยังไม่รู้นะครับว่าเกม Zone4 เนี่ยบอสในดัน arcade นะครับถ้าเราไป1คน บอสจะเลือดเท่านี้ เราไป2คนบอสก็จะเลือดแบบนี้เราไป3บอสจะเลือดแบบนี้เลือดมันไม่เท่ากันนะครับเลือดบอสถ้าเรายิ่งไปเยอะเลือดบอสจะยิ่งถึกขึ้นยิ่งเยอะขึ้นนะครับเผื่อเรื่องนี้ใครไม่รู้นะก็รับทราบไว้เลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะเปิดโพนิกีฟเลือดบอสให้ดูแล้วกัน ตามนี้เลยชินโกมันเลือดน้อยอยู่แล้วแหละครับไป1ไป2ไป3ไป4เห็นไหมผมจะทำช่องไว้เลยเรียบร้อยนะซึ่งเจ้าโจ๊กเนี่ยถ้าไป3เนี่ยเลือดมัน 195,000 นะครับปกติถ้าคุณอีโจ๊กเวลาไป3ตายถ้าไป4คุณอาจจะอีไม่ตายนะครับเพราะว่ามันเพิ่มขึ้นมาถึงเกือบ 30,000 เลยนะเลือดโจ๊กเพิ่มมาประมาณเกือบ 30,000 ได้เลยนะครับผมเลือดบอสซักกับเลือดบอสโจ๊กเลยเท่ากันนะทุกคนเผื่อใครไม่รู้เลือดมา2ตัวนี้มันเท่ากันนะและซึ่งผมก็ได้ตกผนึกขึ้นมาในหัวว่าถ้างั้นการที่เราจะทดลองแบบนี้เราต้องมีตัวตั้งหรือมาตรฐานตัวตั้งตัวตีครับซึ่งผมเลยยึด cri damage 100 เป็นตัวตั้งเลยนะครับก็คือใครจะอิงข้อมูลการทำ spe จากสูตรนี้เนี่ยคุณต้องมี cri damage 100 นะครับผมว่ามันเป็นค่ามาตรฐานที่ทำให้เราหาค่าอย่างอื่นง่ายมากขึ้นว่าเราจะต้องใช้ spe เท่าไหร่ต้อง E ประมาณไหนต้องใช้ฉายาหรือเปล่า cri 100เนี่ยคือต้นมาตรฐานที่ทำให้เราสามารถหาค่า special ได้ง่ายนะครับแล้วก็มันดีต่อพวกคุณด้วยแหละถ้าคุณมี cri damage 100นะมันถือว่ามันควรจะมีอ่ะมันควรจะมีนะซึ่งหลังจากที่ผมเข้าห้องกาลเวลาไปลงไปลงไปลงไปทดลองทดลองจนกว่าจะได้ลดอันนี้หน่อยเพิ่มอันนี้นิดนึง spe อันนี้พอไหมอุ๊ยแบบนี้อีโจ๊กตายไปต้องลดลงมาหน่อยดูอ้าวแบบนี้ตายอ้าวแบบนี้ไม่ตายเลือดเหลือนิดนึงต้องเพิ่มอันนู้นเพิ่มอันนี้ยืมของคนนู้นแม่งวุ่นวายไปหมดแต่กูทำเพราะว่ากูอยากรู้ไงแล้วมึงก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าต้องเท่าไหร่ถึงจะอีโจ๊กตาย และในระหว่างนั้นเองนะครับก็มีคุณเอนากับคุณสิบทิศนะครับได้เป็นพระเอกขี่ม้าขาววิ่งเข้ามาช่วยทุกคนชาว Zone4 ด้วยการบอกว่าพี่ผมเคยมีสูตรคำนวณเราลองเอาที่พี่กำลังลงดันอยู่เนี่ยกับสูตรที่พวกผมเคยคำนวณกันเนี่ยมาผสมกันไหมว่ามันตรงกันหรือเปล่าถ้ามันตรงกันก็ใช่เลยซึ่งก็ตรงจริงๆฮะข้อมูลต่อไปนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณสิบทิศแล้วก็คุณเอนาด้วยนะครับคุณสิบทิศและคุณเอนาส่งโพนิกีฟส่งข้อมูลส่งการวิเคราะห์ของเขามาให้ผมในแชทแล้วก็ผมก็ทำมาเป็นรูปให้ทุกคนดูนะครับบวกกับการทดลองผมเองด้วยนะ status ประมาณไหนถึงจะอีโจ๊กตายภายในทีเดียวเท่านั้น ทุกการโจมตีแรกของเราในทุก stage นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องบอสห้องอะไรก็ตามนะครับทุกการโจมตีดอกแรกของเราเลยเนี่ยดอกแรกที่เราสัมผัสตัวมันเลยเนี่ย จะติด cri 100% นะครับก็คือติดแน่นอน 100% ยังไงมันก็ติด cri นะครับซึ่งถ้าเราเปิดด้วยลงดีเนี่ยมันจะทำให้เราติด cri เราเตะลงดีใช่เราติด cri แต่พอเรา E ต่อ ไม่ติด cri นะครับหรืออาจจะติดถ้าคุณดวงดีก็คือมันไม่ชัวร์ 100% ไงถ้าคุณมี cri rate เยอะมันก็ติดครับรอบที่2แต่ถ้าคุณมี cri ไม่ได้เยอะมากมายอ่ะมันต้อง E ดอกแรกทีเดียวให้โดนเลยนะครับมันถึงจะทำให้โจ๊กตายนะครับซึ่งผมก็ได้โพนิกีฟมาดังนี้นะครับผมโดยแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับประเภทที่แบบว่ามีฉายา Fantastic Fighter นะครับกับประเภทที่ไม่มีฉายา Fantastic Fighter นะ อ๋อแล้วก็เอา cri damage 100 ตั้งเป็นมาตรฐานตลอดนะครับผมแล้วก็ E บวก8นะถ้าเราไป3เลือดโจ๊ก 195,000 E บวก8สเปรย์เราต้องใช้ 2,195 นะครับแล้วก็ cri damage 100อ่ะอันนี้แบบไม่มีฉายานะเราต้องสเปรย์ประมาณนี้ถึงจะทำให้โจ๊กม่องเท่งภายในทีเดียวต่อไปถ้าไป4คนเลือดโจ๊กก็ถึกขึ้นใช่ไหม 225,000 นะเลือดโจ๊กเราต้องมี E บวก8สเปรย์ 2,532 แล้วก็ cri damage 100นะครับถ้าไม่มีแบบไม่มีฉายานะกับแบบที่2สำหรับคนที่มีฉายา Fantastic Fighter อยู่แล้วอุ้ยลอยลำเลยพวกมึงถ้าไป3เนี่ยเลือดโจ๊ก 195,000 นะครับ E บวก8สเปรย์เนี่ยเราต้องมี 1,687 นะครับแล้วก็ cri damage 100 นะบวกกับฉายา Fantastic Fighter 30% ก็จะทำให้เรา E โจ๊กตายภายในทีเดียวนะครับถ้าไป4ก็ E บวก8สเปรย์ 1,948 cri damage 100ฉายา 30% นะครับก็ทำให้บอสตายภายในทีเดียวเหมือนกันก็ตามรูปตามเลขที่ผมขึ้นไว้หน้าจอนี่เลยนะครับใครอยากจะลองเอาไปปรับไปใช้กับของตัวเองนะลองคิดดูว่าของเราประมาณนี้เพิ่มประมาณนี้น่าจะตรงกับสิ่งที่พี่สุบอกนะพอในกิฟต์นี้มันบอกไว้แบบนี้นะก็ต้องขอขอบคุณและให้เครดิตของเขาสองคนนี้อีกทีหนึ่งนะครับกับคุณสิบทิศกับคุณเอนานะที่ให้ช่วยส่งข้อมูลการวิเคราะห์ตัวเลขมาให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับเชื่อผมว่าเรามีฉายาบวกกับ E บวก8แค่เนี้ยก็จะทำให้เราทำของง่ายนะครับในการ E โจ๊ก1ทีตายนะแล้วเราก็จะหาเงินกับเกม Zone4 ได้มากขึ้นไปอีก ต่อไป พี่ครับ ผมว่าจะเก็บตังค์ซื้อลิงอ่ะ ถ้าผมมีเซตลิงอย่างเงี้ย E บวก8ผมก็กลายเป็น E บวก9ใช่ไหมพี่ แล้วอย่างนี้ผมต้องมีสเปรย์แค่เท่าไหร่อ่ะ ผมอุตส่าห์ลงทุนซื้อเซตลิงนะ ผมต้องทำสเปรย์เท่าอันเดิมเลยเหรอ มันจะเปลืองตังค์ไหมอ่ะ มันมีสูตรคำนวณให้ไหมพี่ว่าถ้าผมมีเซตลิงแล้วก็ E บวก8เนี่ยจนทำให้ skill กลายเป็นบวก9เนี่ย ผมต้องมี special เท่าไหร่อ่ะพี่ ไอ้เหี้ยใครจะไปนั่งคำนวณให้มึงวะ แต่มีเราคำนวณมาให้แล้ว ต้องขอบคุณคุณสิบทิศและคุณเอนาด้วยนะครับ วิธีทำของให้อีโจ๊กตายภายในทีเดียวฉบับเซตลิง ถ้าเราไป 3 นะครับ เลือดโจ๊ก 195,000 E บวก8เราก็จะกลายเป็น E บวก9นะครับ เพราะว่าเราใส่เซตลิงถูกไหมสเปรย์เนี่ย ใช้ 1,779 นะครับ cri damage 100 นะ แบบไม่มีฉายานะ วิธีแบบแรกเหมือนเดิมครับ เหมือนกับอันที่แล้วเลย แบบนี้ไม่มีฉายานะครับ ไม่มีฉายาถ้าไป 3 เนี่ย สเปรย์ 1,779 แล้วก็ cri damage 100 นะครับ ก็สามารถอีโจ๊กทีเดียวตายได้แล้ว ถ้าไป 4 ก็เลือดโจ๊ก 225,000 นะครับ E บวก8กลายเป็นบวก9 สเปรย์2,053 นะครับ cri damage 100 ก็ E โจ๊กตายได้เหมือนกัน ส่วนต่อไปเป็นประเภทที่ 2 นะครับ แบบว่ามีเซตลิงด้วย E บวก8กลายเป็นบวก 9 แล้ว กูมีฉายา Fantastic Fighter อีกหลอมหลอมไป 3 นะครับ เลือดโจ๊ก 195,000 E บวก8กลายเป็นบวก 9 ใช้สเปรย์เพียงแค่ 1,687 เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเรามีทั้งลิง มี E บวก8 up เป็นบวก 9 มีฉายา คือแบบว่าประหยัดต้นทุนในการทำช่อง cast สุดๆเลยนะครับ ถ้าเรามีเซตลิงนะ ผมเลยแนะนำทุกคนนะ เซตลิงแล้วก็ฉายาเนี่ยสำคัญมาก ต่อไปถ้าไป 4 เลือดโจ๊ก 225,000 E บวก8กลายเป็น E บวก9สเปรย์ใช้เพียง 1,948 นะครับ แล้วก็ cri damage 100 นะครับ บวกกับฉายา 30%นะ Fantastic Fighter โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ผมหามาบวกกับคุณเอนาคุณเอสิบทิศหามาด้วยนะครับ ไม่ใช่ดิอย่าเรียกว่าข้อมูลกูหามา เรียกว่าไอสุเป็นหนูทดลองยามาแล้วคุณเอนาก็มาจับกูแบบวินิจฉัยอีกทีนึงอะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ชอบขอบคุณที่ชอบไอ้เหี้ยก็อย่าลืมกดเอ้ยเฮ้ยกูไม่อยากจะพูดประโยคนี้เลยเหี้ยอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe เนี่ยแต่ถ้ามึงอยากเห็นกูไลฟ์อะถ้ามึงอยากรู้ว่ากูไลฟ์เวลาไหนขึ้นหรือยังไลฟ์หรือยังอะมึงก็กด ถ้ามึงไม่อยากรู้มึงก็ไม่ต้องกดแค่นั้นจบ ผม stream ทุกวันไหมก็แล้วแต่อารมณ์นะครับ ขึ้นแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์และทรงผม แต่ส่วนใหญ่ก็ดึกๆแหละ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ชาววัยรุ่น Zone4 ขอให้มีความสุขในการลงดันนะจู้ bye.